สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม Marcus Rashford นะครับผม เวอร์ชันนี้ค่อนข้างน้อยนะ เวลตันค่อนข้างน้อยนะผม เวอร์ชันก่อนเนี่ย เก้าสิบหก นะฮะ เวอร์ชันนี้ เก้าสิบสี่ ว่ะ ค่าพลังก็น่าจะลดลงเยอะเหมือนกันนะนะห่างกันสองนะครับผม โอเค ทำเกมรุก เก้าสิบสาม นะฮะ บอลโทรน เก้าสิบ เลี้ยงบอลแปดสิบแปดนะครับผม ส่งสั้นเปิดบอลนี่ก็แปดสองแล้วก็แปดสี่นะ ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำนิดนึงนะผม จบสกอร์แปดหกฮะ แล้วก็มีความโค้งแปดเจ็ดปั่นโค้งได้ สปีดเก้าเจ็ด สปีดต้นเก้าสี่ก็ความเร็วก็ยังได้อยู่นะฮะ แล้วก็พลังการยิงเก้าห้าถือว่ายิงแรงนะเวอร์ชันเนี้ยนะครับผม แล้วก็ balance แปดหก stamina เก้าสองนะฮะ สกิลก็จะมี flip flap นะครับผม crossover turn มียิงไกล ยิงลูกฮุกนะครับผม ยิงลูกสายนะฮะ ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะครับผม มีสกิลไขว้นะฮะ มียิงจุดโทษ มีเรียกฟาวล์แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะผมเรดฟอร์ดนะฮะ โอเค ก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะ เวอร์ชันอื่นก่อนหน้านี้เนี่ยเก้าหกนะ อันนี้เก้าสี่นะครับผม มา เราไปเทียบค่าพลังครับผมมา ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเรดฟอร์ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม ฝั่งขวาจะเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะ ดูค่าพลังก็ค่อนข้างต่างเยอะมากเลยนะผม ที่แบบมีบวกก็คือทำเกมรุกบวกสองแล้วก็พลังการยิงบวกหนึ่ง อย่างอื่นลดเยอะเหมือนกันนะ ลดเยอะนะ เช่นพวกเลี้ยงบอลอย่างเงี้ยลดไปห้านะผม นะลดไปห้าจบสกอร์ลบสองส่วนใหญ่ลบสองนะ ที่มีลบห้าก็จะเป็นเลี้ยงบอลนะครับผม ค่อนข้างลบเยอะนะเวอร์ชันนี้ ยังดูแบบไม่เทียบเท่าเวอร์ชันก่อนนะฮะสำหรับเรดฟอร์ดนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยใช้นะ ตัว iconic ก็ก็ได้ลองแต่ก็ก็โหดนะ แต่อันเนี้ยมันเป็น feature ไง มันเป็น feature แล้วมันเก้าสี่ไงนะผม ก็ต้องลองดูนะสำหรับเรดฟอร์ดนะ เรื่องยิงแรงเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ การยิงแรงนะครับผม โอเค Open Challenge นะฮะ ตามสูตรของเรา Open Challenge อยู่นี่นะผม โอเค มา ลุยฮะ โอเคผมมา เกมแรกนะผมสำหรับ Rashford นะฮะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
จะเป็นยังไง น่าจะเป็นเวอร์ชันที่แบบไม่ค่อยแบบ
Conditions absolutely beautiful.
ถามว่าดีไม่ดีแต่
Perfect for the beautiful game.
เวอร์ชันก่อนนั้น เนี่ยดีกว่า
Temperatures are kind as well.
นะ นะ
No doubt we have in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
ดีกว่านะนี่เวอร์ตันแค่เก้าสี่เนี่ยทำไมลดไม่รู้ เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมลดนะฮะ มา
This gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
มาที่กิ๊ก กิ๊กแทงที่เรดฟอร์ดฮะเรดฟอร์ดมีคนวิ่งฝั่ง นู้นแทงมา ปัปเป้ต้องยิงแล้วนะ
And if you did just miss it, we are a spot and finish everything off.
โดนดักไว้ก่อนวะ มาที่เร ดฟอร์ดครับผม เรดฟอร์ดกระชากมาฝั่ง
Hard to disagree with that.
นี้ค่อนข้าง เร็วนะผมไปแล้วฮะ
It is the sort of situation he thrives in.
โอ้โหเบียดถือว่าได้เลยนะนะ ค่อนข้างเร็วลังเปิด
Gets the better of his man.
โค้งๆข้อมือกูว่ะนะ
Played into the middle.
ความเร็วนี่ยังได้อยู่นะยัง
Rashford with an air of confidence about him, a certain swagger.
speed ยังโอเค อยู่นะฮะ มาที่ปาเป้ล็อกวนแล้วก็ไทยมาผมเรดฟอร์ดฮะแล้วก็กระชากเหมือนเดิม
Mbappe.
นะรีบไปหน่อยลูกนี้ แต่ก็เอ้าเบียดมาได้ครับผมเรดฟอร์ดนะ ฝาก กิ๊กกิ๊กต้องยิงเองว่ะลูกนี้ต้องยิงเองโอ้โห เนี่ยยังไม่เข้าครับผมกิ๊กไม่ยิงแรงกันนะ เนี่ย มาทีมปาเป้ ฝากที่เรดฟอร์ดครับผม เรดฟอร์ดฝากปาเป้ก่อน แล้วก็ชิงมาลูกนี้น่าจะหลุดไปแล้วฮะเรดฟอร์ดความเร็วได้ ความเร็วแต่เจอฟานไดล็อกวนวนแล้วก็ ปั่นโอ้โหมาหนึ่งว่ะนะผม
For such a big name in your side to register very close to the break not only creates a
นะลูกนี้ปั่นอย่างสวยนะครับผมนะ ยังบังได้ปั่นได้นะครับผมเรดฟอร์ดนะฮะถือว่าได้อยู่ อย่างอื่นลดลงแต่จบสกอร์ก็ยังโหดนะความเร็วก็ยังได้อยู่นะ นะแล้วก็ปั่นได้ด้วยผมจบเกมครึ่งแรกฮะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ จากเรดฟอร์ดนะผมมาต่อเกมครึ่งหลังนะฮะ โอเคผมมาต่อเกมครึ่งหลังสำหรับเรดฟอร์ดนะผม ยิงไปหนึ่งเม็ดนะฮะ มา กิกมาที่เรดฟอร์ดนะผม ฝั่งฝั่งนี้เบคแฮม มาเอ็มปาเป้ลูกนี้โอ้โหปาเป้ยืนสูงวะ มาที่เรดฟอร์ดนะผม ฝากก่อนนะแล้วก็ ยกมาเลยลูกนี้น่าจะหลุดไปแล้วฮะผมเรดฟอร์ดเปิดโค้งๆโอ้โหเปิดบอลไม่เท่าไหร่นะ ไม่ดีเลยลูกนี้นะฮะ น่าจะทำได้ดีกว่านี้เปิดบอลนะครับผม มาทีมปาเป้ ปาเป้แทงมาเลยเรดฟอร์ดมาเลยครับผมยิงไกลโอ้โหยิงเท้าซ้ายว่ะ นะยิงเท้าซ้ายว่ะ ปาเป้โอเคครับผมจบเกมครับผมเกมแรกนะยิงไปหนึ่งเม็ดสำหรับเรดฟอร์ดนะไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่ว่ะ ไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่แต่ยิงไปหนึ่งเม็ดนะผมโอกาสไม่ค่อยเปลืองนะฮะ สำหรับเรดฟอร์ดนะผม ก็ได้ไปครับผมยิงไปหนึ่งเม็ดเกมนี้นะก็ยังโอเคเรื่องจบสกอร์นะผม อย่างอื่นผมว่าก็ยังปกตินะผมว่าปกตินะแต่จบสกอร์ก็ยังดีอยู่นะความเร็วก็ยังได้อยู่นะผมสำหรับเรดฟอร์ดนะผ่านไปเกมแรกครับผมไปต่อเกมที่สองนะไป โอเคผมมาต่อเกมที่สองนะผมสำหรับเรดฟอร์ดนะฮะเกมแรกถือว่าทำได้ดีอยู่นะนะผมยิงไปหนึ่งเม็ดฮะแล้วก็มีลูกเดียวนั่นเลยทั้งเกมนะผมโอเคมาต่อเกมที่สองนะฮะรอบนี้จะเป็นโดเป็นหน้าเป้านะ เกมแรกจะเป็นปาเป้ก็ปาเป้ก็ไม่เท่าไหร่ว่ะถ้ายืนคู่กับเรดฟอร์ดนะ น่าจะเป็นโดมากกว่าว่ะ น่าจะโอเคกว่านะถ้าเป็นโด นะ เรดฟอร์ดครับผม มาฝั่งนี้ฮะเดวี่ รอรอไหมรอไหมล็อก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 เสียไหมไม่เสียผมโอ้โหแต่ก็เกือบเกือบอยู่นะ มาที่คริสเตียโน่ ฝากเรดฟอร์ดแล้วก็แทงมาดูยิง โอ้โหจะยิงซ้ำก็ไม่กล้ายิงครับผมมุมแคบฮะ
Started here. Jim, which player is best equipped for this game?
เกมเปิดโค้งๆเร ดฟอร์ด
Yeah,
ถือว่าได้ขึ้นมาโฉบอยู่นะฮะ
Virgil van Dijk. He's he's strong, he's quick, he's totally dominant in the air.
ที่ชาบีครับ ผม ฝั่งนี้ฮะ กิก
And what's more, he seems to really love a tussle.
กิกมาที่เบคแฮม เบคแฮมมา เรดฟอร์ด
His passing's good too, and he never seems to lose it
ฝากที่ โด โดแทงมาลูกนี้เรดฟอร์ดยก
in important areas. I'd expect this team to notch up a lot of clean sheets with him on board.
กะยกซะหน่อยฮะ ได้เปิดมุมอีกครั้งนะครับ ผม
Yeah, I must agree,
ต้องมีการหลอก ล่อฮะ
especially in view of his ability to lead and organise the defence.
มา แล้วเบคแฮมก็เปิดโค้งๆเข้าไปครับผม เปิดโค้งๆกิ๊กมาแล้ว
Rijkaard can get it clear.
เดวี่ มาที่เรดฟอร์ดปั่นเลย
And here's Rash.
โอ้โหจับสบายฮะ
Rashford has a shot!
ไม่ค่อยฉีกเท่าไหร่
And he's there to make a great save.
แล้วก็มุมมัน ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผม
Well, you can't ask for much more than that.
เมื่อกี้
A different forward.
ที่ ปาทิโด
And it's Cristiano Ronaldo.
โดรอเรดฟอร์ดมา
Out to the left it goes.
แล้วก็ฝากแล้วก็ยกมาผมดู ค่อนข้างเปิดบอลดีอยู่แล้วฮะ
Hit long and direct.
เรดฟอร์ดบอลลง สวน ลูกนี้ลอง
Gets the better of his man.
ปั่นเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหปั่นดีมากเลยว่ะ
It's one! Score!
นะลูกนี้ปั่นดี มากเรดฟอร์ดก็เหมาะอยู่นะตำแหน่งเนี้ย
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
ค่อนข้างเหมาะอยู่นะ ถ้าสายปั่นเนี่ย นะ
That's just a great finish, but it's down to very clever movement.
ให้โด ยืนตรงกลางนะครับ ผม ได้อยู่ ได้อยู่
You level of concentration from here.
มา ที่เรด ฟอร์ดครับผม ลูกนี้กระชากมาดิครับโอ้โหเน็ตเวทเน็ตเวทเหรอไปดิครับผมยังได้อยู่
Rashford going full tilt down the left.
ฝากให้ดู ดูฝาก กิกมา
Giggs.
กิกแทงมาเรดฟอร์ดนะ เรดฟอร์ดกระชากหนีมาครับผมฝั่ง นี้
Rashford goes on a charge down the left.
ฝั่งนี้ แล้วก็ แทงสั้นๆเมสซี่ยิงโอ้โห
Goes for goal!
ไม่เข้านะ เอายืนเอ๋ออย่างนี้ก็ไม่ได้สนโอ้โหเสียฟาวครับ
It's anyone's ball.
ผม
Messi is the guilty part.
นะ โอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้ยน่าเบื่อชิบหาย เป็นทุกครั้งที่รีวิวจริงๆทุกคน แม่งโดนลิกโดนหน่อยแม่งกดออกนะ โอ้ยอย่างวะ โอเคครับผมเรียบร้อยฮะยูวินว่ะ โหแม่งเซ็งว่ะคือเซ็งอ่ะ เล่นหน่อยไม่ได้แม่งกดออกอย่างเดียว นะไม่รู้มันเน็ตหลุดหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันแต่มาต่อเกมที่สามนะฮะ โอเคครับผมมาต่อเกมที่สามนะผมสำหรับเรดฟอ
What a lovely, lovely day.
ร์ดนะฮะ แหม
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
เกมแรก ยิงหนึ่งเกมสองยิง หนึ่งนะผมแต่เกมสองไม่จบว่ะ นะมาเกมที่
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
สามนะคู่โรนัลโดค่อนข้างดีเหมือนกันนะ เกมแรกคู่ป๊อปเป้ป๊อปเป้ขึ้นสูงไป หน่อยว่ะ
Talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
ล้ำหน้าซะส่วนใหญ่นะป๊อปเป้เนี่ย ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่อะแต่โดเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยครับผม
Should have seen.
มาที่เมสซี่ฮะ
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
ฝากที่ชาบี แทงมาที่ เบคเฮม มาที่กิ๊กครับผมโอ้โหแรงไปไหมยังทันครับผมเรดฟอร์ดนะ ต้องฝากลูกนี้ต้องฝากแล้วก็แทงมาที่กิ๊กเอ้า
Now it's Cristiano Ronaldo.
ลูกนี้ต้องยิงเองก่อนนะ
He's through. Has a hit!
เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ต้องยิงว่ะ
It's there!
ไม่ยิงก็ยังไงอยู่นะไม่ยิงมันจะแปลกๆนะครับผมนะกิ๊กหลุดไปขนาดนั้น
The breakthrough strike!
นะมาหนึ่งศูนย์นะครับผม
Giggs with the smoothest one-on-one finish. Xavi plays it forward.
มาที่เมสซี่ครับผม มาที่โดฮะ
And it's Cristiano Ronaldo.
โดมาเรดฟอร์ดแล้วก็
And here's Rashford.
แทงมาที่เมสซี่
Chance, real chance!
ยิงโอ้โห assist ไปหนึ่งนะครับผม
It's a goal!
ส่งสั้นๆถือว่าได้เลยนะฮะ เรดฟอร์ดนะครับผมมาแต่เกมนี้เหล็ก
All too easy.
ว่ะหน่วงๆเนี่ยไม่รู้
They are in danger of disappearing.
Did. They were caught completely cold by such a swift breakaway and such a well-worked finish too.
มาเมสซี่ ฮะ ออกที่โด โด ยก <laughs> ไม่ถึงฮะแต่ก็ยังได้อยู่ แล้วก็
So the lead now is two.
แทงได้ไหมโอ้โหมันหน่วงอะทุกคนเกม เนี้ย
No doubt as to who has the momentum here now.
เมสซี่ครับผม
The only doubt
บัง บังแล้วก็
is how many is coming.
มาเรดฟ อร์ดแล้วเข้า
Loose ball, who's going to get there?
ซ้าย
He's Rashford!
ยิงโอ้โหโกเซฟว่ะลูกเนี้ยแหมสุด มือจริงๆ
Very well to get to that. Maldini gets into the right position to intercept.
ไปเคียมครับ ผม มาเรดฟอร์ดฮะ
Rashford.
ฝั่งนี้ก่อน แล้วก็แทงมาที่เดวี่ครับผมมีคนวิ่งข้างหน้าเรดฟอร์ดครับผมมา
Rashford.
มุมอย่างงี้ปั่น คนเข้ามาเร็วฮะบัวเต็งครับผมไม่งั้นได้ปั่นเข้าแน่ๆนะครับผม
Corner here.
มาเบคเฮียมจะเปิดมุมเหมือนเดิมครับผมหลอกล่อก่อน หลอกล่อดึงมา แล้วก็โค้งๆเข้าไปฮะ เปิดโค้งโค้งโรนัลโดโอ้โหโอ้โหล้นไปเยอะไม่มีใครเข้าเลย นะ มาที่เรดฟอร์ดครับผม
It's Rashford.
ฝากสั้นๆเบคเฮียมฮะแล้วก็ยกมา แล้วก็ฝากเบคเฮียมคืน
Rashford created one goal already.
แล้วก็ แทงมาฝั่งนี้ครับผมเดวี่ฮะ โอ้โหเบคเฮียมส่งไม่ดีเนี่ยนะ
Plays it out to the wing.
ไม่อยากจะเชื่อครับผมจบเกมครึ่งแรกฮะ
Half-time whistle goes. We learned from the first forty-five minutes.
แอสซิสต์ ไปหนึ่งสำหรับเรดฟ อร์ดนะครับผมถือว่า
Oh, they had their opponents reeling in that half, Peter, and the break influenced the team somehow, but
ยังทำได้ดีอยู่นะ แต่เกมนี้มันหน่วงหน่วงว่ะ มันไม่ลื่นนะครับผมออกหน่วง หน่วงนิดหน่อยนะฮะเหมือนเน็ตแบบไม่ค่อย
no goal between.
แบบ
It has been a remarkable contest, decorated by goals.
มันเสถียรแต่มันไม่แรงอะนะครับผม มา
And,
มาที่โดครับผม
and here's Cristiano Ronaldo.
ฝากมาที่เดวี่ฮะ มาเรดฟอร์ดเรดฟอร์ดกระชากมา
Here's Rashford.
สวยงามฮะลูกนี้
He's left his man.
กระชากได้สวยมากเลยนะเรดฟอร์ดเนี่ยเอาเข้าในอย่างนี้มุมนี้ก็ต้องปั่นโอ้โห
Rashford. He's got a
ดีมากเมื่อ กี้
crucial block in there.
เสียดายไม่ได้ฮะ มาที่กิ๊กครับผม ยังได้อยู่
Beckham.
มาที่เดวี่ มาเรดฟอร์ดเข้าขวาล็อกมาจะได้ยิงอยู่แล้ว
And look for an equaliser.
มาที่กิ๊ก มาเรดฟอร์ดมาอย่างนี้ปั่นโอ้โหคนเสียบก็ แม่นเหลือเกินนะ
It's broken loose.
มาที่เดวี่ครับผมเรดฟอร์ดไปแล้วฮะลูกนี้
Davis.
เรดฟอร์ดเรดฟอร์ดต้องลองเปิดว่ะต้องลองเปิดโค้งๆโดโอ้โหเปิดไม่ค่อยฉีกเท่า
And helps available out wide. Rashford.
ไหร่นะ
Always going to be the keeper's.
โอเคผมจบเกมที่สามนะฮะเกมนี้มันหน่วงหน่วงว่ะทุกคน
So that's it. It is all over. A game chock full of moments and talking points.
แหม นะ ถ้า ลื่นเหมือนสองเกมแรก นะก็
Could have gone either way.
ก็โอเคแต่มันหน่วง ว่ะ
Chose in the end to share its spoils.
นะ เน็ตมันเสถียรนะแต่มันเหมือนมันมันจะไม่แรงพอนะผม
Ends in a highly entertaining draw.
เนี่ยโอเค
Jim, how do you reflect on what we've seen?
เรดฟอร์ด ก็ยังทำได้ดีนะทุกคน
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a
ก็ยังทำได้ ดีนะเรดฟอร์ดเรด ฟอร์ดเป็นเวอร์ชันเดียวกันนะ
variety in this game, despite it being anticlimactic.
นะฝั่งนี้ยิงไปสองแมตช์เป็นเวอร์ชันเดียวกันนะฮะก็ทำได้ดีนะ ฝั่งนี้ได้เจ็ด
That's it for today.
นะผม
Thank you, Jim, and goodbye.
แอสซิสต์ไปหนึ่งนะก็ถือว่าโอเคนะนะเรื่องของการยิงการปั่นโค้ง speed ก็ยังดีเหมือนเดิมนะผมแต่หลายๆอย่างมันก็ลดอ่ะ <laughs> มันก็ลดลงเยอะหลายอย่างนะผมนะหลายอย่างละเล็กอย่างละหน่อยนะผมแต่ speed ก็ก็ถือว่าไม่ตกนะ ปั่นก็ก็ดีนะความโค้งได้ส่งสั้นก็ถ้าแบบ ส่งสั้นๆจริงๆมันก็ได้นะผมเรดฟอร์ดนะผมก็มองว่ามันยังโหดเหมือนเดิมนะถึงจะเป็นเวอร์ชันที่แบบค่าพลังน้อยที่สุดก็เถอะนะครับผมสำหรับเรดฟอร์ดนะก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผมส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้ามาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.